นะครับมาพบกับผม อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมได้เอารอกนะครับอัลฟาม่วงครับหนึ่งศูนย์สาม ตัวเนี้ยมาเปลี่ยน spool นะครับ เป็น spool Alpha Air Stream Custom นะครับ แล้วก็มีนะครับ ลูกปืนนะครับ Air นะครับเซรามิกของ Hedgehog นะครับ แล้วก็น้ำมันของวิสาดริววอล์กนะครับที่ใส่ เข้าไปในลูกปืนนะครับ จะมีแหวนลดขนาดนะครับ นี่นะครับใส่ไว้ แม่เหล็กเดิมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ กับเหยื่อ วันนี้เล่นที่ ศูนย์จุดสี่ กรัมเลยครับ เล่นกันแบบเล็กๆเลยเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยว จะเล่นเหยื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งหินนานๆนะครับเพื่อที่จะให้ มี พื้นที่ในการกัดของปลามากขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ เคาะนะครับเคาะช้าๆ ที่ผมเล่นเหยื่อ เบาๆเนี่ยครับเพราะว่า เรากอช้าได้ครับไม่จำมาไม่จำเป็นต้องกอ เร็วครับเพราะว่าถ้าเหยื่อที่มันมีน้ำหนักเยอะๆเราต้องกอเร็วครับไม่งั้นมันจะจมลงไปในซอกหินไวนะครับ นะครับกอช้าๆ เมื่อกี้มีโฉบนะ แต่ไม่โดน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับไม้นี้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปข้างในนั้นกันเลยครับ ผมเดินเข้ามาถึงด้านในแล้วครับเดี๋ยวเราจะเล่นตรง มุมนี้ครับ เหยื่อ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เนี่ยกอช้าๆนะครับแล้วเคาะ ให้เหยื่อมันพิ้วๆอยู่บนผิวน้ำนะครับ เอ่อไม่ใช่ผิวน้ำครับเกือบเกือบผิวน้ำ นี่ครับโดนแล้วครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ ศูนย์จุดสี่ กรัมนะครับ ตัวแรกอ่ะ ปล่อยไปเลย ปล่อยครับ เหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะกอช้าๆนะครับเคาะเคาะ เหยื่อเบาๆจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แต่จะตีได้ระยะไม่ไกล ไม่เหมือนกับเหยื่อที่มีน้ำหนักเยอะนะครับแต่น้ำหนักเยอะก็จมน้ำเร็วเหมือนกัน นะครับ ถ้าน้ำหนักเยอะๆจะกอช้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ ขยับไปข้างหน้านิดนึงครับตรงหลังหิน ก็ช้าครับ เนี่ยเมื่อกี้หลุด เสียดาย นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับปลาอะไรเอ่ย ปลาจาดนะครับ เนี่ยปลาจาดเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนะครับ นี่ครับ โดดแล้วครับ โอ้โห โอ้ย โอ้โห โอ้โห เบียดเบียดหิน เบียดหิน หืม โอ้โห มีไซส์นะครับ ดูคัน ดูคันครับ โอ้ย คือ ตึงครับตึง ได้เรื่องเลยครับเปลี่ยนน้ำหนักเหยื่อให้มันไกลขึ้นนะปลามันค่อนข้างระแวงครับน้ำมันใส นะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เอาเรื่องนะครับไซส์นี้ปลาน้ำตก เอาเรื่องเอาเรื่อง เนี่ยครับ เอาเรื่องเลย โอเค ปล่อยนะครับ ไป นี่ก็ได้ตัวไปแล้วนะครับ นี่ครับ เจ้าอัลฟานะครับ ในราคาไม่กี่บาทนะครับถูกๆครับแต่คุณภาพโอเค ดูสายออกจาก spool นะครับ ความ smooth นะครับ ลุยกันต่อนะครับ สำหรับ ในวันนี้นะครับคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่ามีคนเริ่มมารับประทานอาหารแล้วแล้วก็ เราจะไม่ไปก้าวก่ายร้านค้านะครับที่เขาขายของอยู่นะครับเพื่อที่เราจะได้มีหมายเก็บไว้ตกกันนานๆนะครับ โอเคสำหรับการเทสวันนี้นะครับอัลฟาหนึ่งศูนย์สามกับเหยื่อ ศูนย์จุดสี่ กรัม ศูนย์จุดเก้า กรัม อย่างที่เห็นครับตีสบายๆนะครับ ก็ ลองเอาไว้พิจารณากันดูนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ